มาบ้านนี้
สวัสดีครับ วันนี้วันที่19ครับ19 สิงหา เรามาเดินที่มานาม่าครับผม มันจะเป็น แหล่ง ช้อปปิ้งของใจกลางเมืองมานาม่าครับ โอ้ ร้านแว่นร้านขายถุงเท้า คนเดินเยอะแยะครับผม รถก็จะวิ่งวิ่ง
ทั้งคนอะไร
จักรยานมั่งรถมั่ง เราก็จะเดินไปเรื่อยนะฮะ จนกว่าจะเจอสิ่งที่เราต้องการนะฮะ <laughs> โซนนี้โซนขายโทรศัพท์ครับ เวลาเดินต้องระวังรถข้างหลังด้วยครับ ไม่รู้ว่าจะตำดากตอนไหนครับ <laughs> ไหนโซนไหน
นั่นแหละเดินตรงเข้าไปเลย
เดินตรงเข้าไปเลยนะครับ
เป็นร้านอยู่ตรงนี้แหละเยอะทางนี้ก็นิดหน่อย ตอนนี้มันโควิดมันเลยเปิดไม่ขายร้านเขาเปิด
ร้านนี้ก็โอเคนี่
เดี๋ยวมาดูร้านนี้ผมต้องเข้าอยู่
<laughs> เราก็จะเดินช็อปไปเรื่อยนะฮะ น้ำหอมไหมครับน้ำหอมบาเลนครับผม <laughs> มีคนทักทายครับผม ถึงไหนแล้ว นี่ ร้านขายกางเกงครับผม ร้านขายเสื้อผ้าครับ เสื้อสวยดิ เสื้อสวยครับร้านนี้เสื้อสวย ไปแล้ว ตอนนี้เราถึงร้านขายเสื้อแล้วนะครับ เนื้อผ้า โอเคครับเนื้อผ้าโอเคครับผม นั่นไง ใส่งานเล่น
ผมเหรอ
ผม
ทุกคน
เอาแบบเรียบๆแบบ นี่ทรงนี้ได้ มาดูครับข้างบนครับผมข้างบนครับ มันค่อยเป็นทางการดีหน่อย
ตัว6 บาทเลยเหรอ
โอ้
อันนี้ดูจากป้ายนี่นะ
อ๋อ ตัวละ6 บาทครับ6 บาท6 บีดีนะฮะไม่ใช่6 บาทไทยนะฮะ ข้างบนครับ 6 BD นะครับ
เดินดูก่อนไหม
เดินช็อปกันครับ
ตัวนี้ how much
ไฟ
ไป
5 บาทครับ5 บาทตัวละ5 บาท สีดำนี้ตัวละ5 บาทครับ เราขออนุญาตเดินช็อปก่อนนะครับ
เหลืออยู่ลังหนึ่งมั้งพี่ลังเดียวเลยครับเพราะวันนี้มันปิดเหรอ
ขออนุญาตเดินช็อปต่อนะครับ อันนี้
เหลือแค่ลังเดียวพี่
คนก็จะพลุกพล่านหน่อย ขนาดโควิดนะนี่ ขนาดโควิดนะครับ โอ้โหอีกร้านหนึ่งน่าสนใจมากครับผม <laughs> โอ้ ดีนะทำตังตกเขายังเรียกเก็บครับ คนบาเลนยังมีน้ำใจครับผม ร้านขายเสื้อครับผม เสื้อกีฬา
นี่ก็มีนะ แต่เราเรียบๆดีกว่าที่มันลายๆ
ต้องเอาเรียบๆ1 ดีหน้า1 BD เท่ากับ80 บาทครับผม80 บาทเด้ เมื่อกี้เราไปถาม5 8 40ประมาณ400ครับ ประมาณคร่าวๆนะฮะ โอ้โห เหมือนจะมีอาการโวยวายเกิดขึ้นนะฮะ <laughs> โอ้โห นี่เลยครับกินเครื่องเทศครับ มาอยู่บาเลนต้องมีเครื่องเทศ
ไม่ใช่ครับ
โอ้โหรองเท้า2-3 BD ครับ รองเท้ามือสองว่ะ2-3 BD เฮ้ย นี่ร้านไหนอีกไหม เดิน ช็อปไปเรื่อยครับ
चलो कोई नहीं, अल्लाह ताला जिंदगी देवे, कोई नहीं।
อ๋อ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่ไม่ใช่เสียงผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นเสียงเขาละหมาดครับผม <laughs> ร้านนี้ก็คอถ่าย เนื้อผ้าดีครับผม ลองถามราคาดู นะ ส่งมันไดนะ
ต้องถามราคาบ้าง นี่ไงตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ แห้งไว้ด้วย กำลังดูครับประมาณนี้
ไฟ
ห้าเท่ากัน5 8 40 400ครับ ตัวละ400กว่าๆนะครับตามค่าเงิน
น่าจะประมาณนั้นแหละ 5 5
ถ้าเสื้อยืดจะถูกไหมเนี่ย
ต้องลองถามจัง
ลองถามมันดูประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ใส่เสื้อ i4 Light นะครับโฆษณาเลยครับผม ไลติ้งแห่งประเทศไทยครับ <laughs> ตอนนี้เราช็อปอยู่ที่มานามา โอ้เสือสามแถวอ่ะนัด ตัวหุ่นสีขาวใส่ มันสูงกว่าเราอีก
ใช่
<laughs> เห็นไหม ตัวหุ่นน่ะใส่อ่ะ
โอเค
โอ้โห ผู้สาวขับรถไปแล้ว ผู้สาวกับลูกน้อยอยู่ในรถ แคมมารี่นะฮะ ใกล้สุดยังหรือยาวเลย
สุดแล้วสุดแล้วเรากลับแล้วมันเปิดร้านมันเปิดน้อยโควิด
สุดแล้ว ช่วงนี้โควิดครับ เฮ้ยเสื้อผ้าเนี่ย ราคาเนี่ยน่าจะเริ่มต้นอยู่ประมาณ4 ถึง 5
ผมไปดูรองเท้าไปนึงนะ
BD จะนัดลงเท่าปะ เข้าไปเลยก็ได้ อันนี้ขออนุญาตเข้าร้านรองเท้านะครับ เสื้อไนกี้ด้วย เรากำลังมาช็อปกัน แล้วเรากำลังมาถึงร้านขายรองเท้าแล้ว มีสินค้าให้เลือกมากมายครับจะเป็นเสื้อจะเป็นรองเท้าด้วย โอเคไหม ส่งใดอ่ะ จานัทกำลังเลือกเสื้อครับผม เฮ้ยชอบอ่ะ ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้ เขาไม่ติดราคาต้องถามราคาเอาใช่ไหมเนี่ยลองถามเสื้อยืดธรรมดาดูก่อน
How much? Three.
สาม เฮ้ยเสื้อยืด ถูกกว่าเสื้อเชิ้ตนะครับ3 BD 200 กว่าบาท
สวยไหม This one
22 5
2,500
discount price कपड़ा का 25 2 दिन का
ลองได้ไหมครับ
โอเค เดี๋ยวเจอ กันคลิปหน้า
साइज नहीं आएगा आपका, साइज नहीं आएगा,
เราจะไปซื้ออะไร
ฮะ
आपका साइज नहीं आएगा,
ค่อยดูอีกที บ๊ายบาย
साइज छोटा है।